บ้านนอกคอกนา สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิพามาชมการเจาะน้ำบาดาลเนาะค่ะ ที่แปลงนี้เราเตรียมไว้สำหรับการปลูกหญ้าเนาะค่ะพี่น้อง บ่มีแหล่งน้ำบนดิน หรือว่าบ่มีส้างเก็บน้ำเนาะค่ะ ก็เลยสิใช้วิธีการเจาะน้ำใต้ดิน หรือว่าน้ำบาดาลนั่นเองค่ะพี่น้อง หลังจากที่ได้คุยกับผู้รับเหมาในการเจาะเนาะค่ะ บอกพิกัดเพิ่นว่าเราอยากได้บริเวณนั้นเนาะค่ะ เพิ่นก็เริ่มในการหาน้ำเนาะค่ะพี่น้อง อุปกรณ์ที่ใช้ก็เป็นแท่งเหล็กเนาะค่ะ เพิ่นก็ย่างถือแท่งเหล็กข้างละอันเนาะค่ะพี่น้อง ย่างสำรวจไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าถ้าเหล็กมันไขว้เข้าหากันแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง แสดงว่าบริเวณใต้ดินลึกลงไปนะคะ สิมีแหล่งน้ำอยู่เนาะค่ะพี่น้อง สังเกตเบิ่งเนาะค่ะ บริเวณนี้เหล็กมันไขว้เข้าหากันอย่างคักเลยค่ะพี่น้อง แสดงว่าข้างล่างใต้ดินลงไปนี่มีน้ำอยู่ค่ะ มันก็แปลกดีเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็หัวแต่เคยเห็นคือกันค่ะ หลังจากที่ได้จุดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ทำการบวงสรวงนะคะ ตามความเชื่อบ้านเฮา หลังจากนั้นก็เริ่มลงมือเจาะนะคะ เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ประมาณมื้อหนึ่งเนาะค่ะ เพิ่นเจาะอยู่ประมาณมื้อหนึ่งก็เห็นน้ำออกมาเนาะค่ะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็ได้โทรเอิ้นให้เฮาไปเบิ่งเนาะค่ะ เห็นน้ำออกมาแล้ว แล้วก็ใส่ท่อกันทรายเนาะค่ะพี่น้อง พ่อน้องต้นข้าวเพิ่นได้ลองซิมน้ำเบิ่งอยู่ค่ะ ก็เป็นน้ำที่สามารถดื่มกินได้ค่ะ บ่จางบ่เค็มเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าผู้เฒ่าสมัยก่อนก็บอกว่านาโซนนี่สิมีน้ำส้างเนาะค่ะ เพิ่นก็เคยได้มาตักน้ำส้างไปกินอยู่ ก็ถือว่าเป็นน้ำที่ใช้ได้เนาะค่ะ ใช้หด ใช้ในการเกษตร แล้วก็ใช้ดื่มกินได้เนาะค่ะพี่น้อง ที่เฮาวางแผนไว้เนาะค่ะ ที่แปลงนี้ก็คือสิปลูกหญ้าเนาะค่ะพี่น้อง สิปลูกหญ้า หลักๆ ก็สิเป็นหญ้าแพงโกลาเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าที่เฮาได้ปลูกมานะคะ แพงโกลาก็คือตอบโจทย์เนาะค่ะพี่น้อง สำหรับการบริหารจัดการต่อไปเนาะค่ะ ก็ยังบ่ได้เฮ็ดต่อเนาะค่ะ สำหรับผู้รับเหมาเพิ่นก็สามารถติดโซลาร์เซลล์ให้เรียบร้อยได้เลย พร้อมใช้งานเนาะค่ะ แต่ตอนนี้งบประมาณเฮายังบ่พร้อมเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยได้แค่เจาะแล้วก็ใส่ท่อไว้ก่อนเนาะค่ะ มื้อใดงบประมาณเฮาพร้อมแล้ว เฮาก็สิมาว่าจ้างเพิ่นในการติดโซลาร์เซลล์ต่อไปเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้เนาะค่ะ ก็เอาประสบการณ์เล็กๆ น้อยๆ เนาะค่ะ เกี่ยวกับการเจาะน้ำใต้ดินมาฝากพี่ฝากน้อง หวังว่าสิเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรบ้านเฮาเนาะค่ะ ผู้ใดที่มีนาที่สิปลูกหญ้าเนาะค่ะ แล้วบ่มีแหล่งน้ำบนดินเนาะค่ะ ผู้ใดมีพื้นที่สำหรับการปลูกหญ้า แต่ว่าบ่มีแหล่งน้ำบนดิน หรือว่าบ่มีส้างเนาะค่ะ ก็ต้องอาศัยน้ำใต้ดินจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง เตรียมน้ำไว้เนาะค่ะพี่น้อง ถึงเวลาปลูกหญ้า เฮาก็สิได้มีน้ำไว้แต่หดหญ้าของเฮาเนาะค่ะ เพราะว่าในการเลี้ยงวัวควายเนาะค่ะพี่น้อง การทำการปศุสัตว์เนาะค่ะ เลี้ยงวัว เลี้ยงควาย เลี้ยงแพะ เลี้ยงแกะเนาะค่ะพี่น้อง หญ้าถือว่าเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญสำหรับวัวควายของเฮาเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมพร้อมไว้เนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็มาฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อน หวังว่าสิเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรบ้านเฮาเนาะค่ะ ถ้าถูกใจจั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ้านนอกคอกนา เพื่อเป็นกำลังใจให้หาสาระดีๆ มาฝากพี่ฝากน้องบ้านเฮาคือเก่าเนาะค่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ